เล่นเหี้ย
นี่เป็นของวาร์ปสินะวาร์ป นี่คือยิงสินะส่วนนี้คือล่ามมาสินะ โอ้ย
ลาก่อนฟิล์ม
โอ้ย
อ๋อ
อัง
ขอบใจมากเลย ไอ้ตะคิวแดกกูแล้วฟิล์ม เรียกคนเดียวสนุกเดี๋ยวก่อนฟิล์ม stop ไปก่อนนะอย่าเพิ่งเริ่มนะ
ทำไมไม่ได้
ดู stream เหมือนกัน stream มึงมีปัญหาแน่เลย
ดูสิ
stream มีปัญหาเอา stream มึงจบไปแล้วอ่ะ
ใช่เหรอมันจบแล้วเหรอ
คนดูสูงคน
มันจบแล้วเหรอ stream กู
เออ ยังไม่มันจบแล้ว stream ไปอีกที stream ไปอีกที stream ไปอีกที
มันจบมันยังไม่จบเลย เนี่ย
เห็นไหม
เนี่ย
เนี่ย
ยังไม่จบเลย
ไม่มีใครดูเลย
ยังไม่มีใครดู
มา
ต่อเลยวะ
เล่นกันหมดมาก
เอาดิเอาไง
stream ต่อ stream ต่อ
เอ้ยเอ้ย เอาไงเอาไงเอ้ย
เอาอะไร
เอาดิมาดิ
ได้ยินด้วยวะ
แหม่งเอ้ย เฮ้ยมาดิอีเหี้ยเดี๋ยว
ปังปังปังเลย
ไลฟ์สดฟันจะทกกัน ต่อยกันละเมาระยำเลย
ระยำค่ะ
เอ้ยเอ้ยเฮ้อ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 
โอ้ย
ว้า
โอ้ยอย่าตกอย่าตก
ว้า
His better
ขาหมุนได้นะ
อ๋อไอ้ปั้นไอ้ปุ้นมันจะตายแล้วเว้ยเอ้ยเอา
แต่ข้างเดียวไม่เป็นไร
เฮ้ยไอ้คิงมายังไงวะเสียงไอ้คิงมาด้วยวะ
เอาเชี่ยอะไรวะ
เสียงไอ้คิงมาด้วยวะ
มึงได้ยินแล้วเฟ้ย
ไลฟ์สดเว้ย
ใช่ว่ากูเลยสุด
เอาดิเอาไง จัดได้เอ้ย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 
เอาเลย นี่มันใช้อะไรวะเนี่ย นี่แน่
ต้องทำการโกงยังไงล่ะโปร
นี่นี่
อีซูโป
ปึ้ง
โคตรโปร
ทำกูทำเพื่ออะไรวะ
เอ้ยเอ้ย
ลาก่อน
โคตรโปรตัวอะไร
คุณฟิล์มชนะ
เฮ้ยสูเรีย
นี่
เฮ้ยสู ว้า
ใช่ไม่โลกกับตันนะ จะทำแบบนี้ไม่ได้
ล้มเลยเรือ
แบบนี้ค่อยดีขึ้นหน่อย
นี่อันนี้คือไม้ครับนี่ ไง โอ้ทุบด้วยมีการทุบด้วย นี่ TNT นี่เลย
เอากล้วยไป
อุ้ยเกือบโดนเหมือนเดิมแล้วนะ
ตายเฉยเลย ดูหนามก็ เย็น ถ้าเป็นไอติมผีเสื้อมาแบ่งเอา
ลาก่อน
ลงไป
เป็นไข้นี่
เอ้ย
หอมกินอีกอันนึง
ทำไมหนูเป็นใคร ทำไมมึงเป็นใคร นี่
เอาเลยนี่แน่ ครับคุณปุ้นก็ชนะมาหลายยกแล้วนะครับ
ไม่ยิงรัวๆเลยสัตว์เอ้ยสไนไม่อย่างโกงเลย
หอมเอาอีกอันนึง
ว้า damage แรงครับเอ้ยบอกเลยเอ้ยโอ้โอ้โอ้
กินไปโลด
จ้า ลาก่อนนะ
นี่แน่คุณเขียวชนะ เอา อือหืออือหืออือหือ
ไอ้ผีบ้าแกทำฉันดูเย่
นี อ๋อตรงน้ำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย